ว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะขออนุญาตแถลง เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้นะครับ การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นการประกาศเจตจำนงของประชาชนที่ชัดเจน ว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล ด้วยการ ลงคะแนนเสียงเลือกพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจนชนะ เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสอง ดังนั้นเป้าหมายสูงสุด ของเราในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง คือการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จ เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิม แต่ตลอด2 เดือนที่ผ่านมา สถานการณ์ทุกอย่าง ชี้ชัดว่า ทุกองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทั้งการเมืองจารีต ทุนผูกขาดและสถาบันองค์กรต่างๆที่เป็นบริวารแวดล้อมทั้งหมดไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำโดยเอาเรื่องมาตรา 1 มาบังหน้า และอ้างความจงรักภักดีมาปะทะกับการเลือกตั้งของประชาชน นอกจากนี้ ยังมีการเคลื่อนไหวผ่าน กรรมการการเลือกตั้งและศาลรัฐธรรมนูญเพื่อหวังตัดสิทธิทางการเมืองของแกนนำพรรค และยุบพรรคก้าวไกลให้ได้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงเห็นว่าสวจึงฝืนมติมหาชน ไม่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทน ราษฎร มิหนำซ้ำ ยังกล้าทำลายหลักการ ตีความข้อบังคับของรัฐสภา ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เปรียบเสมือนการล้มล้างการปกครองหรือฉีกรัฐธรรมนูญผ่านกฎหมู่ เพียงเพื่อต้องการขัดขวาง ไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งที่สอง พรรคก้าวไกลไม่ยอมรับการตีความข้อบังคับ ดังกล่าว แต่ภายใต้การทำงานที่สอดประสานกัน ทั้งองคาพยพ ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเช่นนี้ เราจำเป็นต้องขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชน และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขา ไม่ยอมให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล อย่างไรก็ดีการที่คุณพิธาไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ไม่ได้หมายความว่าภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อพลิกขั้วอำนาจรัฐบาล จะไม่สำเร็จไปด้วย เป้าหมายสูงสุดของเราในฐานะพรรคอันดับหนึ่งคงอยู่ นั่นคือการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิมให้สำเร็จ สิ่งสำคัญในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ แต่คือเรื่องประเทศไทยจะกลับสู่ประชาธิปไตยได้หรือไม่ หยุดการสืบทอดอำนาจได้หรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตร 8 พรรคที่เราได้เคยทำ MOU ร่วมกันเอาไว้ ดังนั้นในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปพรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล นี่เป็นคำแถลงทั้งหมดในวันนี้นะครับ